เองเหมือนกัน แม่ก็ทำเองเหมือนกัน แม่ก็ทำเองเหมือนกัน
เอาอะไรมาใส่นะพูดใหม่สิ
อะ โอ้เป็นสายยันเลยเว้ยเป็นสายยันเลยเว้ย มาอะไรล้นคอ ใส่ไป เล็กไป หนักคอไหมหนัก สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
พอดีเรามี แผนเซอร์ไพรส์ลูกชายคนโตจะ ปัจฉิมในวันที่ 26 นี้กำลังเตรียมการเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆแต่โปรดรอดูรอชมไปด้วยกันนะครับ นี่สิ่งที่เราเตรียมกันก็จะเป็นประมาณนี้ทำนองนี้นะ แล้ว นี่ก็จะ นะฮะตังก็จำนวนหนึ่งตามสมควรแล้วก็จะลองวางสิ ว่าเป็น
ทดสอบ test
พวงมาลัย
แม่ทำพวงมาลัย
ให้ในวันปัจฉิมคอยดูว่าตอนจบมันจะ ออกมายังไงนะครับ เป็นสายยันเลยเว้ยเป็นสายยันเลยเว้ย มาอะไรล้นคอ ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้
ตัวอย่าง
อย่างเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเสริมค่อยๆเติมไป
ผ่านไม่ผ่านตัวอย่างงาน
โอเค
นี่ทำไม
ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยดูว่าจะกี่เส้นสี่สาย
ตังหมด
ทั้งหมด แล้วเป็นเช็คแทนได้ไหมทำบัตรเครดิตแทนได้ไหม เป็นสายยันเลยเว้ยเป็นสายยันเลยเว้ย มาอะไรล้นคอ
1 2 3 4 5 7 8 9 10
ก็จะประมาณนี้ สัก 3-4 พวงนะสัก 2-3 พัน โอเค สวยงามตามท้องเรื่องเรียบๆง่ายๆให้ลูกชาย เรียนจบ
นี่ทำไม
อันนี้ล่ะอันนี้ทำอะไรแม่
นี่จะเป็นการประกอบร่างดอกไม้
ประกอบร่างดอกไม้
ฝีมือของแม่เอง
ฝีมือของแม่เองทำมาจากใจแม่
จากใจแม่
ทำให้ลูก
หลุดเอาไหมไอ้คลิปนี้หลุดออกมาคลิปนี้เอาไหมเอาไหม
ลืมขอดตูดต้องขอดแบบไหน
ขอดตูดก่อน
อ๋อพอไม่ได้ขอดปุ๊บมันก็ทะลุเลย
ตูด
ขอดทะลุเลยอ่ะขอดก่อนนะ
โอเค
โอเคได้แล้วทีนี้โอเค อ่ะจัดไป
ก็เย็บ
เย็บ
จากใจแม่ทำให้ลูก จากฝีมือของแม่ล้วน
ๆฝีมือของแม่ตังของใคร
พ่อ
ฝีมือของแม่ตังของใคร
พ่อ ฝีมือแม่ตังพ่อ
ตังพ่อ
นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ไหน ออกมาเป็น
ออกมาเป็นดอกไม้ที่สวยงาม
โอเค แบบนี้ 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 สวย ต่อไป
ประกอบพิธี
อ่ะ เงินมาใส่
ตัง
แม็ก
ตอนแรกแม็กไหนวะ
เอาตอนแรกแม็กไง ดูของเก่า เห็นปะ
โอเค
โอเคไหม โอเค โอเค ใส่สปีด
ไปใส่สปีดเอาเลย เว้ย ผิด
ผิดด้านอีก
โอ้ ผิดหมดเลยพ่อ เอาใหม่
เอาใหม่ เก็บ เอาใหม่ อันนี้ใหม่
ตังเป็นรูแทบไม่เห็นหรอก หนึ่ง สอง สาม สี่
ใบ
แต่ก็ใช้สกอตเทปกันนะ
โอเค
ได้ข้างนี้แล้ว
ได้หนึ่งข้างแล้ว ต่อไปอีกหนึ่งข้าง
ไปหนึ่งข้าง
โอเค อ่ะ ข้างต่อไปเลย ยาวไปเลย ใส่สปีดไปเลย ที่เรียบร้อย เอายกขึ้นมาดูซิ ก็จะประมาณนี้ สักสามสี่พวงนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ได้แล้วสอง นี่เป็นไงล่ะ <laughs> ได้แล้วสอง
พวงมาลัยลูกก็ต้องได้พวงมาลัยแบบนี้
<laughs> โอเค เป็นสายยันเลยเว้ย เป็นสายยันเลยเว้ย <laughs> มาลัยล้นคอ
วันนี้มาทำอะไรจ๊ะ
มา congratulation คุณพ่อครับ
ค่ะ มากันทั้งครอบครัวเลยวันนี้ <laughs> แม่ล่ะ นี่รวยเลย วันนี้รวยเลยป้อ นี่รวยเลย วันนี้รวยเลยป้อ อุ้ย ร่วง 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 ร่วง
นายธีรพัฒน์ สำราญชื่น นายธีรพัฒน์ โคสาลี นายวรรณกร สุขสวัสดิ์ สาขาสุขเรือน นายธีรกิจ ละออ
ปัจฉิมพี่ป้อครับผม โรงแรมโนโวเทล นี่ป้อนั่งรออยู่นี่แล้ว โอ้โห โอ้ คนเยอะมาก ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
อ้าวน้องมีของมาให้ น้องมีของมาให้ โอเคป้า ไม่มีของขวัญให้เลยลูกเอ้ยจบทั้งทีโอ้ยไม่มีของขวัญให้เลย ได้ตุ๊กตาน้องเอ๊ะแต่เหมือนแม่กับนิวมีอะไรนะโอ้ย เฮ้ยเจ้า โอ้ปลอมมากโคตรปลอมเลย ไม่ปลอมนะโอเค โอเคเอาของเอาของ เอามาลัยน้ำใจมาลัยน้ำใจ อ่ะของใครของก่อน อ่ะของใครของก่อนอ่ะรับมาลัยน้ำใจ รับมาลัยน้ำใจ อ่ะอันนี้ของใคร อ่ะ มาลัยน้ำใจอ่ะแม่ แม่ทำเองด้วยขอบคุณครับ อ่ะอันนี้แม่ก็ทำเองเหมือนกันแม่ก็ทำเองเหมือนกัน แม่ก็ทำเองเหมือนกัน อ่ะ โอ้เป็นสายยันเลยเว้ยเป็นสายยันเลยเว้ย มาอะไรล้นคอ ใส่ไป เล็กไป หนักคอไหมหนักไหม หนักคอ ใครมาใครมา เอาอะไรมาวะนั่นน่ะ โอ้โหลำโพงมาเลยวะเอาของโอ้ยของ เอาของ โอ้โห หนักกว่าทองอีกถ้าทองขนาดนี้นะมึงรวยมึงรวย
มึงดื้อทำไม
โอเคพ่อต้องกลับแล้วก็เข้าการดึกต่อ โอ้โหกี่กิโลวะเนี่ยกี่กิโลวะเนี่ย
เอาลองยกเอา
โอ้โหหนักมาก
ใช่ถึงอยากเอาออก
โอเคจบแล้วดีแล้วลูก จบดีลูก
โอ้ยคอ อย่าลืมมันมีถ่วงน้ำหนักอยู่อย่าแรง
เขาเรียนกัน5 ปีป้อเรียนกี่ปีแล้ว
6 ปี
มันจะได้แน่นเนาะ
โอ้โหก็พอ
โอ้จบแล้วจบแล้ว โอ้จบแล้วจบแล้ว